ท่านท่านรู้ด้วยเหรอคะ
ทำไมจะไม่รู้ล่ะ
อืม
ระดับระดับระดับผู้กองมีหรือจะไม่รู้ สาม ผมขอสาม ใช่ไหม ผมก็มาแจ้งผู้กองเมื่อวันอังคารว่าผมขอผมขอสามนะวันนี้
มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับคุณเจ๋งดอกจิกครับหรือนายยศวลิตชูกล่อมครับและน้องการ์ตูนฮะหลังๆถูกกล่าวหาว่าเป็นแก๊งตบทรัพย์นะครับ ล่าสุดออกมาเปิดใจกับนักข่าวครับร่วมกันรีดทรัพย์จากอธิบดีกรมการข้าวโดยยืนยันว่าตนเองไม่ได้ทำอย่างที่ตกเป็นข่าวเจ๋งดอกจิกบอกว่าตนไม่ใช่แก๊งตบทรัพย์ไม่เคยคิดจะไปรีดทรัพย์ใครตั้งใจไปช่วยอธิบดีกรมกรมการข้าวด้วยซ้ำไม่คิดเลยว่า ในกรมการข้าวมีงูเห่าด้วย แล้วยังบอกอีกว่า สองฝ่ายมาพูดกับตน ไม่ตรงกันฝ่ายหนึ่งบอกว่ามีหลักฐาน ว่ากรมการข้าวทุจริตเตรียมจะไปร้องตามหน้าที่อีกฝ่ายบอกว่าไม่ได้ทุจริตก็อยากฝากให้ไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงว่าใครพูดจริง แล้วถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดจะมาคุยมาเคลียร์ทำไม เจ๋งบอกว่าตนกับการ์ตูน พิมพ์ณัฐฐา ไม่เคยได้รับเงินสักบาทเดียวข่าวที่ออกไปก็เลอะเทอะทั้งหมด ไม่เคยไปตบทรัพย์ใครที่ไหนจึงต้องออกมาขอความเป็นธรรมกับ สังคมความเสียหายเกิดขึ้นกับตน ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคมองตนอย่างไร ปฏิเสธครับปฏิเสธ โดยเฉพาะน้องการ์ตูนณัฐฐาร้องไห้ทุกวันถามว่าตัวเองผิดตรงไหนทำอะไรผิดทำไมต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ยืนยันว่าตนและการ์ตูนไม่รู้เรื่องอะไรเลย การ์ตูนเป็นเลขาตนเขาก็ไปกับตนเรื่องมันก็แค่นั้นเรื่องมันก็แค่นั้น ตนไปช่วยเขาอธิบดีกรมการข้าวแท้ๆเลยถ้าตนไปตบทรัพย์เขาจริง ตนต้องต่อรองเรียกเงินมากกว่านี้แต่นี่ตนต่อรองให้ตัวเลขมันลดลง มาให้พอใจกันทั้งสองฝ่าย การกล่าวหาตนมันรุนแรงเกินเหตุ งานนี้พวกนักจ้อนักจัดรายการทั้งหลายที่ออกมาพูดวิจารณ์รวมทั้งรวมรวมทั้งเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายเจ้าหน้าที่รัฐที่ออกมาพูดเกินเหตุก็ขอให้รอรับหมายศาล เอาแล้ว กูจะโดนด้วยไหมเนี่ยรอรับหมายศาลตนจะดำเนินทางตามกฎหมายอย่างไม่ละเว้น ผมจะโดนด้วยผมจะโดนด้วยไหมครับเพื่อนๆ ช่วงท้ายที่ให้สัมภาษณ์นะครับ เจ๋งดอกจิก ยังลุกขึ้นถือพานสาบานว่าตนไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหาหากผิดไปจากคำสาบานขอให้มีอันเป็นไปอีกด้วย เขาเตรียมการจะดำเนินคดีคนที่ไปกล่าวหาเขาและคนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาแล้วนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ดีๆนะฮะเดี๋ยวเขาจะฟ้องเอานะครับ ผมจะโดนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปฮะ